ๆคุณครูชื่อนางสาวฐานิดาเนินแสงครูจิ๋มสอนอยู่ชั้นอนุบาล2/3โรงเรียนอนุบาลทับมา สังกัดกองการศึกษาเทศบาลตำบลทับมา วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วค่ะในสัปดาห์ที่ 14 หน่วยการเรียนรู้เรื่องโรงเรียนของฉัน เรามาเรียนรู้เรื่องแรกกันเลยค่ะเด็กๆ ตาสัญลักษณ์ของโรงเรียนและสถานที่ตั้งของโรงเรียนค่ะ คุณครูจะพาเด็กไปเรียนรู้เกี่ยวกับชื่อโรงเรียนเลยค่ะ ชื่อโรงเรียนของเรานะคะก็จะชื่อโรงเรียนอนุบาลทับมาเด็กๆมาพูดพร้อมกันอีกหนึ่งครั้งนะคะเสียงดังๆเลยโรงเรียนอนุบาลทับมาค่ะ ก็จะตั้งอยู่ที่หมู่ 4 ถนน สาย 36 ตำบลทับมาอำเภอเมืองระยองจังหวัดระยองค่ะเด็กๆและถ้าเด็กๆจะลองสังเกตที่กระเป๋านักเรียนหรือเสื้อนักเรียนนะคะเด็กๆก็จะเห็นตาสัญลักษณ์ของโรงเรียนค่ะ ฝากเด็กๆไปฝึกสังเกตตาสัญลักษณ์และป้ายชื่อของโรงเรียนกันด้วยนะคะว่ามัน อยู่ตรงไหน หรือว่าตาสัญลักษณ์ของหนูติดอยู่ตรงไหนนะคะในคุณครูก็ขอฝากไปด้วยค่ะ ต่อมาค่ะเด็กเรามาเรียนรู้ต่อเกี่ยวกับอาคารสถานที่ภายในโรงเรียนกันบ้างนะคะ เด็กๆเราควรรู้จักสถานที่ต่างๆในโรงเรียนของเรากันด้วยนะคะและเด็กก็ควรปฏิบัติตนในการใช้สถานที่นั้นๆให้ถูกต้องกันด้วยค่ะ เช่น โรงอาหารเด็กๆก็ต้องต่อแถวให้เป็นระเบียบนะคะ ต่อมาค่ะ สนามเด็กเล่นเด็กๆก็ต้องเล่นกันอย่างระมัดระวัง ต่อมาค่ะ ส่วนห้องอัจฉริยะและห้องหนังสือนะคะเด็กๆก็ต้องไม่ส่งเสียงดังรบกวนเพื่อนด้วยนะคะ ส่วนห้องสุดท้ายแล้วค่ะคือห้องประชุมโรงเรียน เด็กๆก็ต้องตั้งใจฟังที่คุณครูพูดกันไงล่ะคะฝากด้วยนะเด็กๆต่อมาค่ะเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติตนการร่วมกิจกรรมภายในโรงเรียนกันนะคะการปฏิบัติตนได้ถูกต้องก็จะทำให้เด็กๆมีความสุขกับการทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆนะคะเช่นการที่เด็กๆปฏิบัติกิจวัตรประจำวันภายในโรงเรียน การเข้าแถวเคารพธงชาติ การสวดมนต์ไหว้พระ การเดินผ่านผู้ใหญ่ เด็กก็จะได้ทำกิจกรรมได้หลากหลายได้ทำร่วมกับผู้อื่นได้ดีเลยล่ะค่ะ ต่อมาค่ะเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับบุคคลและหน้าที่ของบุคคลภายในโรงเรียนกันนะคะ เด็กๆในโรงเรียนมีบุคคลที่ปฏิบัติงานในหน้าที่ต่างๆเช่นผู้อำนวยการสถานศึกษา ครูมีหลายท่านเลยค่ะแต่ว่าคุณครูก็จะมาแนะนำครูของสายชั้นอนุบาล2นะคะ ก็จะมีครูนกสอนอยู่ชั้นอนุบาล 2/1 ค่ะ ครูเอ สอนอยู่ชั้นอนุบาล 2/2 ค่ะส่วนครูจิ๋มเองนะคะก็สอนอยู่อนุบาล 2/3 ค่ะ ครูอีกหนึ่งท่านนะคะครูเอื้อมนะคะสอนอยู่ชั้นอนุบาล 2/4 ค่ะและในโรงเรียนของเราก็ยังมีคุณแม่ครัว และคุณพานโรงเพื่อดูแล อำนวยความสะดวกในโรงเรียน ให้กับนักเรียนทุกคนกันไงล่ะคะ ต่อมาค่ะเด็กๆการดูแลรักษาสถานที่ ต่างๆภายในโรงเรียนนะคะการดูแลรักษาความสะอาดห้องเรียนต่างๆภายในโรงเรียนเป็นหน้าที่ของทุกคนค่ะต้องช่วยกันรับผิดชอบให้กับโรงเรียนของเรานะคะ ให้โรงเรียนอนุบาลทับมาของเรา สะอาด สวยงามเรียบร้อยอยู่เสมอนะคะครูก็ขอฝากให้เด็กๆเมื่อมาโรงเรียนก็ช่วยกันทำความสะอาดด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะ